ณะที่กำลังเกิดความวุ่นวายอยู่ตอนนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็มีโอกาสดีๆเกิดขึ้นในวิกฤตนี้เหมือนกันนะคะเพราะว่าอย่างที่เรารายงานว่าช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมาเนี่ยก็มีบรรดานักท่องเที่ยวชาวไทยนะคะเดินทางไปเรียกว่าจากทุกสารทิศเลยไปเที่ยวสามปราสาทในกลุ่มตาเมือนนะคะตาเมือนทมตาเมือนโต๊ะตาควายนะคะไปเที่ยวกันอย่างคึกคักไปให้กำลังใจทหารไทยไปเช็คอินว่านี่ที่เที่ยวของบ้านเราใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
ล่าสุดอีกหนึ่งที่เที่ยวหรือว่าอีกหนึ่งสถานที่สำคัญค่ะก็คือวัดนะคะวัดภูม่านฟ้าวัดภูม่านฟ้าเนี่ยคือตกเป็นข่าวคราวมาอย่างที่คุยกับคุณน้องบอกหลายปีแล้วนะคะเรื่องของการถูกร้องเรียนกัมพูชาเนี่ยแหละเขาไปร้องบอกว่าเนี่ย
อืม ค่ะ
สร้างเลียนแบบศิลปะวัฒนธรรมการก่อสร้างของเขานะคะให้มีการตรวจสอบแล้วล่าสุดเรื่องนี้ก็กลับมาถูกพูดถึงในเวทีโลกอย่างยูเนสโกอีกครั้งแต่ระหว่างที่ยูเนสโกคุยกันทั้งฝั่งไทยค่ะก็มีการแห่กันไปเที่ยวที่วัดภูม่านฟ้ากันเยอะมากเลยนะคะคุณผู้ชมก็เรียกว่าเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวได้อย่างดีทีเดียวไปดูบรรยากาศที่วัดภูม่านฟ้าหน่อยค่ะหรือว่าวัดพระพุทธบาทศิลาอยู่ที่ตำบลบ้านสิงห์อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ที่กำลังเป็นกระแสถกเถียงกันในเวทีองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์วัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกนะคะเนื่องจากกัมพูชาเนี่ยเขากล่าวหาบอกว่าไทยเนี่ยสร้างวัดภูม่านฟ้าเลียนแบบปราสาทนครวัด
อืม
โดยเมื่อวานนี้ค่ะ 13 กรกฎาคมไปจับภาพนักท่องเที่ยวโอ้โหทั้งในพื้นที่ทั้งต่างถิ่นเดินทางมาดูความงามแล้วก็มากราบไหว้พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ในวัดภูม่านฟ้ากันอย่างไม่ขาดสายเจ้าหน้าที่บอกว่าเพิ่มขึ้นจากปกติ 2 เท่าตัวเลยนะคะแม้บางจุดยังสร้างไม่เสร็จก็ตามก็มีการเดินหน้าสร้างกันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสิ่งก่อสร้างภายในวัดภูม่านฟ้าก็มีหลายจุดสำคัญนะคะอย่างเช่นหลวงปู่หินพระพุทธรูปศิลปะแบบอินเดียแกะสลักจากหินทรายก็เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเนี่ยมากราบไหว้เป็นอันดับแรกเลยในความศักดิ์สิทธิ์นะคะนอกจากนี้ยังมีศาลาโบราณอาคารจัดเก็บและจัดแสดงโบราณวัตถุหลากหลายค่ะเช่นเครื่องปั้นดินเผาจากการโบราณอุปกรณ์ทอผ้ารถโบราณมีปราสาทศรีหานครมหาเจดีย์ปราสาทจำลองที่สร้างจากหินทรายแกะสลักด้วยมืออันนี้ล้วนแล้วแต่เป็นแลนด์มาร์คของวัดนะคะข้างในเนี่ยก็มีการประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุด้วยนะคะในปราสาทหินจำลองนั่นเองทางด้านไวยาวัจกรของวัดภูม่านฟ้าคุณพีรวัตรค่ะยืนยันว่าการก่อสร้างไม่ได้ลอกเลียนแบบนครวัดของกัมพูชาแต่เราเนี่ยใช้ภูมิปัญญาองค์ความรู้ที่มีสถาปัตยกรรมที่มีอยู่หลายแห่งในไทยเอามาผสมกันนะคะไม่ว่าจะเป็นปราสาทพนมรุ้ง
อืม
ปราสาทหินพิมายปรางสามยอดลพบุรีล้วนแล้วแต่เป็นแรงบันดาลใจทั้งสิ้นเลยนะคะไม่ได้หันไปมองหรือไปลอกทางฝั่งของกัมพูชาเลยซึ่งก็ได้แจ้งรายงานให้กับสำนักงานพระพุทธศาสนาวัฒนธรรมจังหวัดทุกอย่างผ่านการทำตามขั้นตอนค่ะที่ผ่านมาก็มีเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบกันต่อเนื่องเลยทางการกัมพูชาก็เคยมานะคะ ก็เห็นตรงกันไปแล้วนี่ว่าไม่ได้ลอกเลียนแบบก็ไม่รู้ตอนนี้จะมาร้องเอาอะไรอีกค่ะ
ทางวัดเรายืนยันนะครับ เราไม่ได้จำลองหรือลอกเลียนแบบสถานที่แห่งไหนนะครับ เรามีภูมิปัญญาเราใช้ภูมิปัญญาของเรานะครับ องค์ความรู้ที่เรามีอยู่นะครับ ในการใช้สถาปัตยกรรมที่อยู่ในพื้นที่ของประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพนมรุ้งพิมายปรางสามยอดลพบุรีนะครับ มาเป็นแรงบันดาลใจนะครับ มาเป็นต้นแบบแล้วเราก็ได้รายงานแล้วได้แจ้งให้กับทาง สำนักงานวัฒนธรรมสำนักงานพุทธศาสนาเป็นประจำอย่างต่อเนื่องในการก่อสร้างของเรานะครับ มีการรับรู้แล้วก็มีการตรวจสอบกันอย่างต่อเนื่องว่าเราไม่ได้ จำลองหรือลอกเลียนแบบอย่างที่มีการกล่าวหานะครับ
ทางด้านของชาวอำเภอชำนิค่ะ คุณสนัยธรรมทวีนะคะ ก็อายุ 67 ปีแล้วมาเที่ยวที่นี่หลายครั้งแล้ว ก็รู้สึกประทับใจในความยิ่งใหญ่และความสวยงาม มาดูกับตาเนี่ยก็ไม่เห็นจะเหมือนกับปราสาทนครวัดตามที่กัมพูชากล่าวหาเลยนะคะ ก็อยากฝากไปนะถ้ากัมพูชาได้ยินเนี่ยคุณลุงบอกว่าจบสักทีเถอะนะคะ เลิกกล่าวหากันได้แล้วค่ะ
ก็ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำไปเถอะครับ
อืม
มันต่างคนต่างอันนี้มันคือว่าความคิดของเนาะ ไม่รู้จะพูดยังไงนะผม
ว่าเรามองดูแล้วมันก็ไม่เหมือนนะเนาะ
<laughs> ครับมันไม่เหมือนนะครับ
อืมอืมแล้วยิ่งช่วงนี้เห็นข่าวไหมเห็นบอกว่าไปฟ้องศาลโลกอะไรไปกันใหญ่เลยเนาะ
ครับ
เออ
มันไม่น่าจะไปถึงขนาดนั้นนะครับ
ไม่น่า
คือจะพูดภาษาคุณลุงก็คือจบสักทีแยกย้ายกันไปทำมาหากินสักทีก็มาดูกันไปแล้วนี่ว่ามันไม่เหมือนนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วทำไมวันนี้เนี่ยกลับมาเรียกร้องแบบนี้อีกนะคะ
อืม
ก็อยากให้ต่างคนต่างอยู่ค่ะ
ค่ะ จริงๆ ต้องบอกว่าทางรัฐมนตรีวัฒนธรรมกัมพูชาที่ไปพูดในยูเนสโกก็ถูกเบรกเหมือนกันนะคะเนื่องจากคือทางเจ้าหน้าที่กรรมการยูเนสโกก็มองว่าเป็นเรื่องที่ควรจะจบได้แล้วเหมือนกันค่ะ
ค่ะ